คนเป็นโรคเบาหวานดื่มน้ำอัดลมได้หรือเปล่าคะ แน่นอนเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมเข้าใจ๋คนตี้เป๋นโรคเบาหวานนะคะ บางทีเนี่ยไปก๋านไปงาน ไปกิ๋นเลี้ยงสังสรรค์อะหยังกับเจ้าหมู่เนาะ ฮู้อยู่แล้วว่าแอลกอฮอล์ดื่มบ่ได้ โดยเฉพาะท่านใดตี้ว่าได้รับก๋านกิ๋นยาเมทฟอร์มิน บ่อั้นภาวะเลือดของคุณจะเป๋นกรด ซึ่งมันอันตรายต่อชีวิตของคุณนะคะ แล้วพอจะไปกิ๋นน้ำอัดลมเนี่ย กิ๋นได้ก่อ อ่ะ ก็ต้องบอกแหมกำเนาะเจ้าว่าน้ำอัดลมเนี่ยค่ะ ก็ต้องเลือกให้เป็นแบบชูการ์ฟรีนะคะ ชูการ์ฟรี อันนี้ยกตัวอย่างหื้อผ่อเฉยๆ นะคะ เอ๊ะ แล้วจะเยียะน้ำอะหยังละตี้ปลอดภัยตี้สุด ก็คงจะต้องตอบว่าน้ำเปล่าค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ แล้วถ้าแบบว่าเอ่อ ไม่อยากจะกิ๋นน้ำเปล่าเนี่ยจะใดดี นี่เลยค่ะทุกคน พกตัวนี้ไว้ในกระเป๋าเสื้อของคุณได้เลยนะคะ นั่นก็คือแฮปปี้โกโก้ เป็นโกโก้ที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ และที่สำคัญก็บ่มีครีมเทียมตวย ฉะนั้นมันก็ไม่มีผลกระทบไปกระตุ้นน้ำตาลของท่านนะคะ และก็ไม่มีผลกระทบไปทำให้คอเลสเตอรอลของคุณเพิ่มขึ้นได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ทำให้คุณเนี่ยค่ะผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเดิมตวย เพราะว่าเขาเป็นโกโก้เพื่อสุขภาพ มี แอล ทีนีน ทำให้คุณเนี่ยค่ะมีความสดชื่น มีสมาธิในการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตั๋วจ้วยของเภสัชเฌอเอมทุกวันก็คือตั๋วนี้ค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาอู้กั๋นกับเภสัชเฌอเอมนะเจ้า